พระอาจารย์พิทักษ์ก็ดีโยมหรือหลวงพี่ฤาษีก็ดีหรือหลวงนเทศก็ดี นะหรือพระที่อยู่ในอาวาส
มามา
วัดหลังสวนนี้ก็ดีต้อง
เอาคุณพี่ครับด้านในนะครับเชิญเลยครับเรียนเชิญเลยนะฮะด้านในเลยนะครับซื้อบัตรซื้อคูปองครับด้านหน้าเลยนะฮะด้านหน้าเลยนะครับยี่สิบบาทเท่านั้นนะครับ
มีสามต่อ นะสามเจตนาโยมหลวงพ่อก็ให้ รู้ร่วม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นโยม จะพึ่งแต่ทางพระก็ไม่ได้
นะ ซื้อร้อยหนึ่งซื้อยี่สิบบาทก็สามารถจับได้นะครับนะเออนะครับสามารถจับได้นะครับ
นะจะพึ่ง ก็ไม่ได้ นะ เราต้องช่วยกันโยม นะเราต้องช่วยกัน นะบวรโยมบ้านวัด
แต่เมื่อกี้นี้ แค่ยี่สิบบาทนี้ได้
นะข้าราชการโรงเรียนต่างๆต้อง
เตียงนอนเลยนะ
ช่วยกัน นะต้องช่วยกัน สิ่งใดที่เราช่วยกันบริ
รอรอลูกรอไม่ต้องเขย่านะ <laughs> เออให้คุณป้าคุณป้าหยิบให้คุณป้าดูให้เออคุณป้าดูให้นะคุณพี่มาแล้วมาแล้วโอ้โหมาแล้ว
ร่วมกัน นะต้องช่วยกันคนละเล็กคนละน้อยคนละไม้คนละ โยมบางท่านช่วย ในเรื่องของปัจจัยไม่ได้นะก็ช่วยในเรื่องของสติปัญญาความคิดนะความคิดต่างๆช่วยในเรื่องของ
นะครับ นะครับเบอร์อะไรครับดูด้วยครับเบอร์ใหญ่มาก
การเรียน